สงบมันเป็นบุญ วุ่นวายเป็นบาป ทราบแล้วเปลี่ยน การเปลี่ยนไม่ยาก เปลี่ยนจากความวุ่นวายมาเป็นความสงบไม่ยาก เพียงแต่รู้สึกตัวขึ้นมาจิตก็สว่างแล้ว รู้สึกตัวหมายถึงเรานั่งอยู่ตอนเนี้ย เราลองหลับตาลงก็ได้ หายใจเข้ารู้สึก หายใจออกรู้สึกเนี่ยก็รู้สึกตัว ถ้าคนมีสมาธิจิตจะตั้งมั่นถึงฐานทันทีอันนี้เป็นบุญ จะเป็นทานก็ตามเป็นศีลก็ตามเป็นภาวนาก็ตาม ก็เพื่อที่ จะให้เกิดบุญขึ้นที่จิตของเรา บุญคือความไม่โลภ ไม่โกรธไม่หลง เพราะนั้นถ้าเราทำจิตให้ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงได้คือตัวบุญ ในปัจจุบันเนี่ยโยมจะได้รับความสุข และเมื่อเราไปสู่ภพหน้าบุญตัวนี้แหละ จะทำให้เราเกิด ด้วยติเหตุกะปฏิสนธิ เกิดเป็นคนรูปสวยปัญญาดีมีบริวาร นั้นถ้าบุญไม่ประกอบด้วยความสงบนะเป็นบุญน้อยนะ ที่นี่อาจารย์จะเน้นที่ความสงบ แม้แต่สถานที่ก็ไม่มีอะไรก่อสร้างมากเอาที่จำเป็น อยู่กับต้นไม้ <coughs> ต้นไม้บอก ศีลก้อนหินบอกธรรม อยู่ธรรมชาติดีที่สุด ต้นไม้นี่ เขาให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต นกตัวนิดให้เสียงเพลงกล่อมโลกล่า ดอกไม้หอมให้ความงามชื่นบานตา แม้ยอดหญ้า ก็ยังให้ออกซิเจน แล้วคนเราเกิดมาในโลกนี้ ทำความดีสิ่งใดให้โลกเห็น กินนอนเล่นเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่ดีเด่นกว่าบรรดายอดหญ้าเลยนะ คนเรา ท่านจัดว่าเป็นผู้ประเสริฐคำว่าประเสริฐคือเราประเสริฐกว่าสัตว์ หลายๆประเภทเพราะว่าเราสามารถพัฒนาจิตของเราให้สูงสูงสูงขึ้นไปจนถึงความพ้นทุกข์ได้ สัตว์ก็ทำไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พัฒนาเนี่ย ก็ชื่อว่าความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย ยังน้อยอยู่เรียกว่าได้สาระจากการเกิดมาน้อยอยู่ เราต้องพัฒนาโดยการทำทาน อย่างเช่นเรามาทอดกฐินน่ะ การรักษาศีลการภาวนา นี่เราการพัฒนา แม้แต่ดินเขาก็พัฒนาจนเหมาะสม ลมก็พัฒนาจนเย็นฉ่ำ น้ำก็พัฒนาจนไหล กายใจของเราก็ต้องพัฒนา จะปลูกพืชก็เตรียมดิน จะกินก็เตรียมอาหาร จะพัฒนาการเนี่ย เขาต้องพัฒนาบุคคล แต่ถ้าพัฒนาคนอ่ะ เขาต้องพัฒนาตนเองก่อน ถ้าจิตของเราดีนะจิตของเราประเสริฐแล้วเนี่ยเราพัฒนาใครก็ง่าย อย่างเช่นจิตเราดีแล้วตั้งอยู่ในธรรมเนี่ยคนในครอบครัวเราจะมีธรรมไปด้วยเลย วันนี้เราได้มาทำ เรียกว่าบุญมหากฐิน ก็ขอให้เป็นบุญจริงๆ เพราะที่นี่เราเน้นบุญก็คือบุญจริงๆไม่ได้เน้นที่ความสนุกสนานอะไร ทอดกันโดยธรรม ปีนี้อาจารย์ยังบอกว่ามันช่วงโควิด วันเราไม่ต้องทอดกฐินหรอกอาจารย์ไม่ให้ทอดนะ แต่โยมอยากทอด ถึงมาขอ 2-3 ครั้งเลยให้ทอด นี่ก็แสดงว่าเป็นจิตที่มีอุตสาหะอย่างแรง คิดทำบุญด้วยตนเอง เป็นอสังขาริก จิตที่ทำบุญเองเป็นอสังขาริกเนี่ยเป็นบุญใหญ่นะ เป็นบุญใหญ่ ทำกันด้วยความสงบด้วยเราจะเห็นว่า เราไม่ได้ประกาศอะไรมากมายประมาณเท่าที่เห็นนี่แหละ ทอดตาม ให้เป็นไปตามธรรม มีผ้าก็เป็นกฐินแล้ว คำว่ากฐินเนี่ย เขานิยมแปลว่าไม้สะดึง คือไม้กฐินนั่นแหละ ไม้สะดึงมันแข็ง อย่างเช่นจีวรผืนใหญ่ๆเนี่ยเขามาขึงในศาลาเนี่ย ไม้นั้นต้องแข็งตึงจีวรได้จึงเราไม้สะดึง แต่เมื่อเราถวายกฐินน่ะขอให้บุญเราเป็นบุญที่แข็งแกร่ง ที่จริงแล้วเนี่ยคำว่ากฐินแปลว่าแข็งแกร่งแปลว่าทรงพลัง แปลว่าเจิดจ้า อย่างเช่นคำว่ากฐินจิต จิตที่แข็งแกร่งหมายถึงมีพลังบุญ ไม่ตกไปสู่อำนาจของอกุศลเรียกว่ากฐินจิต กฐินภูมิพื้นดินที่แข็ง กฐินวจนะวาจาที่แข็ง เมื่อเราทำบุญเนี่ยอาจารย์ให้พวกเรา ให้จิตมันเป็นกฐินจิต คือจิตที่ทรงพลังบุญไว้ <coughs> มีความแข็งแกร่งจนอกุศลเนี่ยครอบงำไม่ได้ ทรงพลังบุญยังไง หนึ่งจิตนั้นน่ะผู้ทอดกฐินต้องมีความโสมนัสคือยินดี ก่อนให้ยินดี ให้อยู่ก็เลื่อมใสให้แล้วก็ปลื้มใจเนี่ย ถ้าเจ้าภาพสามารถที่จะ สร้างความยินดีได้ในสามการนะ เนี่ยเป็นคุณสมบัติของจิตที่ทรงพลังบุญ ข้อแรก ข้อสองประกอบด้วยญาณสัมปยุต คือมีปัญญา เราไม่ได้ทอดกฐินเพราะว่าเห็นว่าเป็นเรื่องดีๆแล้วก็ทำตามๆกันไป เราไม่ได้ทอดกฐิน เพราะเห็นว่าพ่อแม่ ปู่ย่าตายายปาทำมาแล้วก็ทำต่างๆกันไปไม่ใช่ เรามีปัญญา หนึ่งกรรมศรัทธาเราเชื่อเรื่องกรรม สองวิปากศรัทธาเชื่อเรื่องผลของกรรม สามกรรมสกตาศรัทธาเชื่อว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นไปตามกรรม สี่ตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านี่ว่าเป็นผู้มีปัญญา ทำบุญด้วยปัญญา และเรายังมีปัญญาที่จะรักษาจิตของเรา ตั้งแต่เริ่มจอง จนเริ่มมาทำกฐินจนกลับไปบ้านเนี่ย ให้เรามีปัญญารักษาจิตรักษายังไง รักษาให้ตั้งอยู่ในกุศล ก่อนทำดีใจ ขณะทำอยู่ถวายอยู่เลื่อมใสทำแล้วก็ปลื้มใจ อย่างเช่นเรามาอยู่วัดเนี่ยตั้งแต่เริ่มถวาย กว่าจะได้กลับเนี่ย บางคนจิตเป็นกฐินจิตนะจิต มีปัญญารักษา หน้าตาอิ่มเอิบมีพลังบุญ แต่บางคนก็อาจจะเกิดความโลภเข้ามาแทรก ก็มีบางคน หลายๆที่ไปแย่งอ้วยแย่งอ้อยกันเราอย่าไปทำอันนั้นเรียกว่าบุญมันประกอบด้วยความโลภ บางคนก็ขาดสติ ความโกรธก็แทรกแซง ไปโกรธคนนั้นไปเจียคนนี้อิจฉาคนนู้นคนนี้ ขัดเคือง ในการทำงานบุญนี่แหละว่าจะกินข้าวก็ดี มานั่งร่วมกันก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยขัดเคืองไปหมดเลยถ้าอย่างนี้เรียกว่าไม่ใช่กฐินจิตละ ปล่อยให้ความโกรธ ปล่อยให้ความไม่พอใจ เข้ามาครอบงำเสียแล้ว ไม่ใช่กฐินจิตจิตนั้นเศร้าหมองได้บุญน้อยมาก ถ้าเรามีปัญญาเนี่ยพอมันหงุดหงิดขึ้นมาเรารู้ทันมันจะดับไปเลย เราต้องมีปัญญาไม่ให้มันฟุ้งซ่านด้วย อย่างเช่นเรานั่งฟังธรรมอยู่หรือทำการถวายกฐินอยู่นะถ้าจิตฟุ้งซ่านนะ สติระลึกรู้ทันถึงความฟุ้งซ่านมันจะดับไปเลยนะ เผลอปุ๊บรู้ทันดับเผลอปุ๊บรู้ทันดับจิตก็ตั้ง เรียกว่าตั้งมั่นรู้สึกตัว อันนี้จึงชื่อว่าเป็นกฐินกิจจิตที่ทรงพลังบุญประกอบด้วยบารมีทั้ง10ประการ สุดท้ายลักษณะของ กฐินกิจก็คือ มันต้องประกอบด้วยอสังขาริก คือบุญกฐินนี่ต้องเกิดขึ้น จากศรัทธาจากอุตสาหะของเจ้าภาพเอง พระบอกไม่ได้ แม้แต่ไปขอแม่ก็ไม่ได้นะ ว่าแม่มาทอดกฐินให้หน่อยก็ไม่ได้กฐินนั้นเสียเลย ทำนิมิตก็ไม่ได้ ก็หยิบตายกมือ ทำเครื่องหมายก็ไม่ได้ โพสต์ไลน์อะไรบอกกันก็ไม่ได้ หรือพูดเรียบเคียงก็ไม่ได้ อันที่นี่นี่พวกเรามาปาโลกเองพระไม่ได้ขอจึงจัดว่าบุญของเราบริสุทธิ์ เป็นอสังขาริกเกิดขึ้นจากพวกเราตั้งใจทำกันเอง นั้นกฐินในจิตเนี่ยก็คือหนึ่งเรามีความสมนัตยินดี ในบุญของเราตั้งแต่ก่อนทำขณะทำหลังทำ สองเป็นผู้มีปัญญา สามพระไม่ได้ขอเนี่ยถ้าประกอบด้วยเหตุพวกนี้เนี่ย จิตของเราจะได้เหตุอีกสามอย่างคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุ เรียกว่าทำบุญด้วยเหตุสามเมื่อเราไปเกิดเนี่ย ถ้าเราลงเกิดด้วยเหตุสามนะถ้าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย รูปสวย รวยทรัพย์ปัญญาดีมีบริวาร ปรารถนาจะทำ ฌานสมาธิสมาบัติมรรคผลก็ทำได้ไวเพราะว่าเหตุในการลงเกิดมันแข็งแกร่ง บางคนทำบุญไม่สมบูรณ์นะไม่เป็นนักที่กล่าวมาบุญไม่เต็ม มีความโลภครอบงำความโกรธก็แทรกแซงเวลาบุญให้ผลไปเกิดมันก็เกิดด้วยโลภะเกิดด้วยโทสะโมหะ เกิดมาเป็นคนก็ไม่สมบูรณ์เป็นคนชั้นต่ำ ไปปฏิบัติธรรมเขามีแต่ฟุ้งซ่าน พวกนี้แก้ไม่ได้นะต้องตายแล้วเกิดชาติใหม่จึงแก้ได้เพราะนั้นการทำบุญให้ถูกต้องจึงดีที่สุด นั้นก่อนที่เราจะออกจากวัดไปเนี่ยก็ให้รักษากำลังใจไว้ อย่าให้กิเลสก็ครอบงำ หรือแม้แต่กลับไปบ้านนึกถึงก็ ทีไรให้มันปลื้มใจนึกถึงคณะสงฆ์นึกถึงองค์กฐินว่าโอ้กฐินของเราเนี่ยบริสุทธิ์ยิ่งนัก นึกถึงไอ้ปลื้มใจว่าเรา ได้สร้างกองกุศลให้แก่ตัวเราเองและครอบครัวไว้ในศาสนานี้แล้ว เราเป็นผู้ที่ ไม่ใช่โมฆะบุรุษไม่ใช่โมฆะสตรีให้นึกถึงบ่อยๆไม่จะเกิดความยินดี ทานถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นการชำระบาปออกจากใจเรา ถือว่าเป็นกองบุญใหญ่ แต่กองบุญน่ะไม่ได้มีเฉพาะทานนะ กองบุญมี3กอง 1ทาน 2ศีล พระเจ้าแต่ว่าศีลนี่ก็เป็นกองบุญใหญ่ แต่เราเป็นมหาทานอันใหญ่มาก เมื่อเราให้ทานเนี่ยความโลภมันลดความโกรธมันลดความหลงมันลด แต่ถ้าเรารักษาศีลไว้ได้ ความโลภจะไม่เข้ามาครอบงำความโกรธไม่เข้ามาครอบงำความหลงไม่ครอบงำนี่แหละยิ่งเป็นบุญใหญ่ ถ้าทานก็เราประกอบด้วยศีลห้านะเป็นบุญใหญ่เป็นพลังบุญนั้นให้เรา รักษาศีลไว้ให้ดี สุดท้ายภาวนา ภาวนายิ่งเป็นบุญใหญ่เลยเพราะว่ามันดับทุกข์ได้ การดับทุกข์ การดับทุกข์ได้การละกิเลสได้จน จิตเนี่ยสิ้นอาสวะกิเลสเนี่ยเป็นมหาบุญ เมื่อกลับไปบ้านแล้วก็ฝึกภาวนาบ้าง ภาวนาทำยังไง มันมีสองอย่างหนึ่งสมถะภาวนา คือทำจิตให้สงบ สองวิปัสสนาภาวนาคือให้เกิดปัญญาเห็นขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ สมถะภาวนาทำแบบไหนเราลองทำเลยก็ได้ทำตามอาจารย์นะจะบอก ลอง สูดลมหายใจเข้ายาวๆออกยาวๆดู ให้จิตรู้สึกที่ตัว เราภาวนาพุทโธพุทโธไปหายใจเข้าท่องว่าพุทหายใจออกท่องว่าโธ หายใจเข้าท่องว่าพุทหายใจท่องว่าโธถ้าเราทำแค่นี้ทุกวันทุกวันนะ วันละ15 นาทีเช้าเย็นเนี่ยเราจะเป็นคนมีจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นเนี่ยถึงฐานเป็นสมาธินิวรณ์ระงับเนี่ยนี่ก็เป็นยิ่งกองบุญใหญ่ มากกว่าการให้วัตถุทานอีก ให้เราลองไปฟัง ไม่ใช่ให้ลองเอาไปทำดูกลับไปบ้าน ส่วนวิปัสสนาภาวนาเนี่ยก็คือ ถ้าพูดในสั้นนะก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง วันนี้จึงนำกองบุญมาพูดให้ฟังว่า เมื่อเราทำทานเป็นบุญแล้วเนี่ย ทานที่สูงขึ้นไปอีกก็คือศีลอาจารย์เนี่ยพวกเรารักษาศีล ต่อไปก็เจริญภาวนา ให้ทานเกิดมารวยรักษาศีลเกิดมาสวยภาวนาเกิดมาฉลาดเนี่ย ทานที่ไหลรินศีลที่รักษา ภาวนาที่สูงล้ำ พระธรรมที่ได้สดับเนี่ย พวกนี้จะกลายเป็น ทรัพย์ เป็นสมบัติติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ขอให้เจ้าภาพทุกๆคน ได้ตั้งอยู่ในกองบุญทั้ง3อย่างนี่แหละ อาจารย์ก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพ ในวันนี้ ที่เชิญมาก็มี อนุโมทนากับประธานฝ่ายฆราวาสเรียกว่าเจ้าภาพหลักคือคุณบรพจน์ไพจิตร พร้อมครอบครัวบุตรธิดาเนี่ยที่นั่งอยู่โต๊ะหน้าเนี่ย เรียกว่าเป็นประธาน หลักในการทอดปีนี้ ส่วนประธานกิตติมศักดิ์เรียกว่าประธานผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาก็คือ อากงสมชัยวนาศรีสันพร้อมครอบครัวญาติ มิตรบริวารลูกหลานเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 3คุณสุทธิดาศิลปานนท์เรียกว่าแม่แดงมาจากภูเก็ตครอบครัวและบริวารญาติมิตร แล้วก็ประกอบด้วยคณะอุบาสกอุบาสิกา ชาวบ้านเราชาววัดเราทั้งคณะแม่ชีน้อยที่มาจากกรุงเทพ ทุกๆคน เมื่อเรามีเจตนามาทำบุญก็ขอให้เราได้ความปรารถนา อาจารย์ก็ขออนุโมทนาขอความปรารถนาโดยชอบธรรมนะของเราให้สำเร็จทุกประการให้ถึงนิพพานเร็วไว ขอสั่งไว้ด้วยใจห่วง ว่าธรรมทั้งปวงเนี่ยที่เทศไปเนี่ยจำได้ไหม ลืมหมดสิ้นหรือเก็บไว้ในดวงใจ ยังสงสัยหรือเข้าใจได้สบาย ถ้าป่วยไข้ ให้หาหมอมารักษา หรือซื้อยามารักษา น่าจะหาย ถ้าป่วยใจใช้ธรรมะเข้าผ่อนคลาย ธรรมทั้งหลายที่เทศไปใช้ดีๆ ทำหน้าที่จบลงคงต้องไป ท่านทั้งหลายใช่ว่าจะนายหนี จงพึ่งตน และพึ่งธรรมนำชีวี ธรรมะดี ถ้าไม่ใช้ใครจะช่วยเรา อันความตายสัตว์ทั้งหลายนี้ไม่พ้น จงฝึกตน ด้วยธรรมะอย่างโง่เขลา ดับกิเลสอันเป็นเหตุให้มึนเมา ทุกค่ำเช้าจงใช้ธรรมที่ให้ไป